ตายแล้วไอ้ดอกหมาก ตายดอกหมาก
เป็นอาหารปลาต่อไป
ไปรอทอดปลาก่อน
ติดอะไรขึ้นมาเนี่ย
ปลดเลยปลดเลยนี่ทอดกรอบไหม นี่ทอดกรอบเลย ปล่อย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  ไอ้ดอกหมากกินทำไม ไม่เอา ปล่อยเลย ไอ้ดอกหมาก
ก็หนูจะไม่ตกแล้วเนี่ย
ปลาเต็มกองอ่ะ ขึ้นมาเป็นแพเลยอ่ะ เขาหรือมั้งดูเต็มเลย
ไม่กินหรอก วะ
นะ โอ้
ตกแล้ว
ฮะ ดูดิขึ้นเต็มเลยน่ะเป็นแพเลยน่ะ
โอ้เนี่ยติดแล้ว
กองก็ดิอย่าหย่อนลงลึกอย่าลงลึก เอาปลาอะไรขึ้นมา เกี่ยวทรงเกี่ยวท้องหมด นี่มันไม่หวาดไม่ไหว
แน่นอนเลยนะต๊อก ที่เห็นในจอน่าจะเป็นในพวกนี้แหละ
เต็มไปหมดเลยขึ้นมาเต็มหน้าดินเอ้ยหน้าจอ ล่อไปแล้วเลย
พี่นี้หน่อยพี่
นะไปกัน
สาก สาก
พารันทูล่า
ได้คนเดียวอ่ะ ตกได้อยู่คนเดียวเนี่ย
พารันทูล่า
ใช่ปะได้อยู่คนเดียว
มาดิ ฮารี่ โจลี่
ใช่มันไม่แถ
ใช่ใช่ใช่
ว้าสลิดยายไปแล้วไปแล้วสลิด
เฮ้ยอย่าโยนนะ เอาผ้านี่ก่อน
สลิดไม่เอาผ้าหนาๆนะ
กรีก
เออ
ผ้าเริ่ม ต่อขึ้นก่อนไหม
ข้าวมีนี่ ข้าว นะเอื้อมบอกข้าวเหนียว
เต้มาเต้
นี่แข็งอยู่ ข้าวเหนียว
นิ่มมะเนี่ย
ฮะ
ปลาก่อน
ที่เอา ส้มตำ
เอาละครับ
บังฮุงบังฮุง
ข้าวเหนียวมี ไก่ไหมมาทะเลกินไก่ว่าปะ
ได้ ตอนนี้มีอะไรกินก็ต้องกินก่อนนะ
กินบนได้เรา
ข้าว
กินใต้น้ำ
ซัดเลยซัดเลย
ตัดแหวกแหน่แล้วมั้ย
ไม่โกรธใครเขาเนี่ยมานั่งกินคนเดียวนะ เค็มปะแรกๆจะเค็มอยู่นะ
แล้วหลังไป
จานนู้นอะเค็ม
เค็มเหมือนเดิม
ข้างหลังยิ่งล่างยิ่งเค็มอ่ะ
อ๋อเค็มแต่ดี ดีดีแต่เค็ม
รสเกลือฟั่ม
รู้ได้ไงว่าเค็มวะ
อ้าวไอ้สัสมึงเลียปะล่ะ
ต้องลอง
วิ อะไร ขอสัก5 นาที เก็บไว้รู้กันน่ะ
หมายถึงว่าเกลือเนี่ย
อ๋อเค็ม กินกันทุกคนเลย
ทอดปลาเกลือไม่เค็มได้ไง บ้ากระมัง
บรรยากาศ
ตอนเมื่อกี้ต้องใส่เติมเยอะๆเลย
เฮ้ยผมขอเป็นเพลง The Rapper นะ
หมอลำซิ่งไง
โอ้ไม่เอาฟังก็ออก
ไม่เราเสียดายภาพเดี๋ยวก็เอานี่ทับเอาเพลงทับเอา อันไหนลิขสิทธิ์แล้วก็เพลงทับเอา
SJ เหรอ SJ
ของหัวหน้าเขาหน่อย
ดำน้ำได้นี่ลองนะ
ต้องใส่เสื้อผ้าก่อน
กรอบเหรอ
เห็นแต่อารมณ์
อ๋อกูนึกว่ากรอบ
นิ่มไหม
นิ่มนิ่มนิ่ม
แล้วกูนึกว่ากรอบ กินเค็มดีตอนนี้กินเค็มดีเดี๋ยวตะคริวจะได้ไม่ขึ้นไง
เอาขวดจิ้มหน่อย ขวด
เอาเขียวๆก็กินได้เรา
เฮ้ย
มะนาวอ่ะ
มะนาว
มาดัน
เคี้ยวไปเลย
มันออกเปรี้ยวยังเปรี้ยวนะมั้ง
พอครับ
มีแค่นั้นน่ะใส่ทั้งหมดเลย
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ไม่ต้องเปรี้ยวก็ได้แล้วนะ
บี
อะไรก็ได้
ไม่ต้อง อร่อย
ถ่ายไหมอ่ะ
เค็ม
เฮ้ยผมถ่ายให้มากมา
ข้าวมีนี่ นะครับเพื่อนบอกข้าวเหนียว
เต้ยมาเต้ย
นี่ใส่อยู่ ข้าวเหนียว
นิ่มมะเนี่ย
ป้าก่อน
นี่เอาส้มตำ
เอาละครับ ข้าวเหนียวมี ไก่นะมาทะเลกินไก่ว่าปะ
ได้ ตอนนี้มีอะไรกินก็ต้องกินก่อนนะ
กินข้างบนได้เราขึ้นไปกินใต้น้ำเป็นไหมเหรอ
ข้าว ซัดเลยซัดเลย
แหวกแหวกแหวกได้ไหมล่ะ
ไม่โกรธใครเขาเนี่ยมานั่งกินคนเดียวนะ เค็มปะแรกๆจะเค็มอยู่นะ
แล้วหลังไปเป็นไงเค็มเหมือนเดิม
แต่รู้นะเค็ม
ข้างหลังยิ่งล่างยิ่งเค็มอ่ะ
อ๋อเค็มแต่ดี เนี่ยอย่างนี้ดีแต่เค็ม
เกลือฟั่ม
รู้ได้ไงว่าเค็มวะ
อ้าวเบียร์ปะล่ะ
ต้องลองเว้ย
อุ้ย อะไร ขอสัก5 นาที <laughs> เก็บไว้รู้กันน่ะ
หมายถึงว่าเกลือเนี่ยเค็มไหม
อ๋อเค็ม กินกันทุกคนเลย
เออทอดปลาเกลือไม่เค็มได้ไง บ้ากระมัง
ทำแบบนี้ต้องใส่เกินเยอะเลย
เฮ้ยผมออกเป็นเพลง The Rapper นะ
หมอลำซิ่งไง
ไม่เอาฟังก็ออก
<laughs> ไม่เราเสียดายภาพเดี๋ยวก็เอานี่ทับเอาเพลงทับเอา อันไหนลิขสิทธิ์แล้วก็เพลงทับเอา
เพลงเหรอ
ของหัวหน้าเขาเนี่ย
ดำน้ำได้นี่ลองเนี่ย
ต้องใส่เสื้อผ้าก่อน
อ๋อ อ๋อโอเคว่าคุณว่ากรอบ
<laughs>
นิ่มไหมอ่ะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
ถึงนะคุณว่ากรอบ กินเค็มดีตอนนี้กินเค็มดีเดี๋ยวตะคริวจะได้ไม่ขึ้นไง เฮ้ย
มะนาว
มาดัน
มันออกเปรี้ยวยังเปรี้ยวแล้วมั้ง มีแค่นั้นน่ะใส่ทั้งหมดเลย
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยว
ดี
อะไรก็ได้
ไม่หรอก อร่อย
ถ่ายไหมอ่ะ เฮ้ยผมถ่ายให้มากมา
ด้วยโฆษณาเปล่าวะ เดี๋ยวติดโฆษณาอีก รางวัลเหรอเอา
กินเหรอ
ปลาตัวเท่ากับแมวเลย เอาเปล่า
นี่ให้มันตัวนี้
หมูล่างต้องประสาท เอา
โอ้ย
เอาแล้ว
ไม่เอามันไม่เอา
กิน
ไม่เอา
นะ
พ่อมันเลือกเอาตัวเล็ก ดูพ่อดูมันเลือกดูมันเลือกเอาตัวเล็ก
แฟนนี่
โอ้ยไม่ไหวแล้ว เหนื่อย เหนื่อย
เดี๋ยวลุยทริปได้เลยไงทริปนี้เหนื่อยแค่นี้ ฮะไหวไหมทริปหน้าไหวไหม
ไม่รู้
ไม่รู้